พี่น้องไปจิ้มกันเจ้าว่าจะล้ำบ่ล้ำเนาะ
อ๋อ อืมพอดู มา
ป้าได้อย่างมานั้น
เนี่ย
ผักปลังเหรอ
ผักปังผักปังดอกผักปังเม็ดผักปังเจ้า
อืมดอกผักปังเอาล้างจ้า
เม็ดอ่อนนะอืม
อันนี้ผักปังแบบเมืองแต้ๆเลยเนาะบ่ใช่ผักปังขวะเนาะ
อืม ใช่
เป็นผักเป็นผักปังโบราณ ผักปังโบราณจะจะกินอร่อยกว่าผักปังขวะนะป้า
จ้ะ
อืมมันจะหอมกว่าจ้ะ
เนี่ยยิ่งเป็นเจอี้นะล้ำ
อืม วันนี้ป้าแกงใส่ดูกหมูล่ะ
เสร็จแล้ว
อืม
แกะกำเมียงเมียงเขาเนี่ย
ใส่ซี่โครงหมูเนาะ
เจ้าค่ะ ใส่ซี่โครง นะเรียบร้อย
เรียบร้อยป่ะเดือดหรือยังจ้าโอ้น้ำเดือดตะลันตะลันแล้วป้า
โอเค
ใส่กระดูกหมูไปเลยเจ้าพี่น้องซี่โครงหมูนะคะ ต้มซี่โครงหมูให้เปื่อยเจ้าพี่น้อง ต้มให้เปื่อยก่อนเนาะ แล้วกับเดียวเราไปตำพริกแกงกันนะเจ้าพี่น้องระหว่างที่รอกระดูกหมูสุกนะเจ้า เตรียมเคียงกันเจ้าพี่น้องตำน้ำพริกนะคะก็ใส่เข้าไปเลยค่ะพริกขี้หนู
เตรียมหอมทีเดียวเลยเพราะเขากระต่ำเอาโละโบ๊ะบะอยู่แล้ว
กระเทียม หอมหอมนี่ใส่นักๆนะเจ้าพี่น้องจะได้อร่อยเนาะ ปี
ปีเจ้า นี่อ้อม
ผงปรุงรส
ชุบนี่
อ่าตำเลยเจ้าพี่น้อง อ้าวได้ยังป้าพอบบบบับก็
อ่ะจะได้ละพอละโอเค
อ่าพอละเดี๋ยวเขาก็ควัก
แยงกันอีกดู
ใส่กระทะเลยเจ้าพี่น้อง
อืมปลาสักลง
อ่ะเปิดพอก่อนเปิดพออบพอดู
พอดู ชัว
โอ้โห
เต็กพอก่อนโอ้เปื่อยแล้วละเปื่อยแล้วนี่แตกละแตกละเปื่อยละโอเค
ฮะ เปื่อยแล้วใช่ไหม ซี่โครงเปื่อยแล้วอ่ะใส่พริกแกงไปเลยเจ้าพี่น้อง
ใส่พริกแกงเจ้าใส่พริกแกงปึ๊บ
นั่นเป็นเจ้านั่นเนาะอืม
เคาะมันหมดเคาะมันหมดอ๋อ โอเค
อ้าวเติมน้ำปลาร้าปรุงสุกเข้าไปหน่อยนึงนะคะ อ่า
ปิดละไว้ก่อน
ทีนี้ก็ปิดผอบไว้คุณป้าปิดผอบไว้รอเดือดแล้วก็ค่อยใส่
ใส่ผัก
ผักปลังนะคะ ป้าพอดูน้ำเดือดตะลั่นตะลั่นหรือยัง
โอ้แน่นอน
โอ้โหเสร็จแล้วก็ใส่มะกรูดลงไปเลยค่ะบีบหน้ามะกรูดเจ้าพี่น้อง
แน่นอน อ่ะ
อืม
พอก่อนประกันกันเลยโก้งจิ้มก่อนนะเจ้า
อุ้ยหอมโซ่ไว้ฮะ
อืม
ชิมรสชาติดูเจ้าว่าพอดีหรือยังคุณป้าจะต้องเติมส้มแหมกอหรือว่ายังไง
โอเคพอดีเลยเจ้า
โอเคพอดีอ๋อโอเคพอดีแล้วก็ใส่ผักปรังลงไปเลยค่ะ
ใส่ผักปัง จุอืม
ใส่ผักปังลงไปเลยเจ้าพี่น้อง
อืม
ใส่หม้อปั่นนั่นนะเนอะป้าพอดู ปิดฝาป้าปิดฝาให้มันเดือดเจ้า
เจ้า อืมอืม
ปิดผ้าอบก่อนเจ้าพี่น้อง
อีอืม
เออ อ้าวป้า
อืม
ใส่มะเขือเทศสิจ๊ะ
นี่ใส่ไปบึบจมกดก่อนก่อนจมจมน้ำกันมันจมซุกนะสักกำกันอี
อืม
อีผักหัวผัก
โอ้โหหอมโซ่เลยเนาะคุณป้า
ใส่ผัก
ได้ได้ที่แล้วใช่ไหมคะถ้าได้ที่แล้วก็ตักใส่ถ้วย
เรียบร้อย โอ้โห
ตักใส่ถ้วยเลยจ้าโป๊ะน้านพี่น้องไปจิ้มกันเจ้าว่าจะล้ำบ่ล้ำเนาะ
โอ โอ้ อืมฮะโดมา
พอหน้าตาเจ้าหน้าตาน่ากินเนาะมาป้า
มา
ลองชิมสิคะอร่อยหรือเปล่าพี่น้อง
อืม
หมอหมอเจ้ามากินด้วยกันเจ้าพี่น้องเหมาะนะอืมอร่อยอร่อยมันหอมมะกรูดพี่น้อง
อืม
หมอแต่หนาเจ้ามากินด้วยกันเจ้า
แกงนี่มันเข้ากันฤดูด้วยนะหน้านี่มันต้องแกงจะนี่นะ
อืม
อืม
ฤดูหนาวเหรอ
น้ำส้มๆเนี่ยเจ้าปึงกับหน้าหนาว
อืม อืมแล้วผักปังนี่นะป้ามันจะอร่อยกว่าผักปังนั้นขวะเนาะ
ล้ำ จ้ะ
นี่นี่
ผักปังปืนเมืองเนาะอันนี้เนาะ
อืมผักปังพันธุ์พื้นเมืองนี่จะล้ำกว่าผักปังที่เป็นจ่อเหรอเจ้าพี่น้องเป็นขวะๆใหญ่ๆเนาะ
ความหอมมันมีมากกว่ากัน
อืม
หอม
แล้วมันเกี่ยวโดนเม็ดนะป้าตุ๊บตับตุ๊บตับเหมาะเนาะ
ใช่
อืมก็ถามเฮ้ย
อันที่มันเป็นขั้วๆนะมันก็บ่มีกากได้แป่งเป็นเม็ดแล้วเนาะมันกระดอกอันนั้นนะกินแล้วมันจะลื่นๆเลือกๆแต่อันนี้มัน
อืม เหมาะแต่นะเจ้าพี่น้องเหมาะเหมาะเจ้า
ผักปังมะเกามันมีเม็ดเจ้าเม็ดแบบอีเจ้าเวลาคดตับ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 ล้ำเจ้า
<laughs> อร่อยมาก อืม
อืมอืม
ถ้าใครชอบอืมชอบเพชรกับกับพริกเนี่ยนะป้าก็เหมาะนะเนาะอืมอืมพี่น้องเหมาะแต่นะเจ้า
อืม
<laughs> อืมเหมาะแต่นะ
เออนี่อันนี้ลองดูชิ้นน้อยๆนี่
อืม อร่อยมาก
อืม อืมเข้าใจไหมป้าจะว่าอืม
อืมเพิ่งใจเนาะ
อืม
เพิ่งใจได้ว่ามันกลิ่นอุ่นๆร้อนๆส้มๆเนี่ยป้าหอมมะกรูดเนาะ
อืม อืม
อืมเหมาะแต่ว่าเขา
มันเข้ากับหน้าหน้าหนาวเป็นแม่ป้าว่าเนาะ
อืม อืม
<coughs>
อืม
แต่กับของกินมันถูกก็ฤดูกาลเหมือนกันนะเนาะลองไปแกงหน้าฮ้อนๆดูกระขาจีเปิ้งแม่ป้าว่า
<laughs>
<laughs> เอาเปิ้งเข้าว่าเจ้า
อากาศร้อนๆ <laughs> ซดน้ำร้อนๆซดน้ำแกงร้อนๆอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยเหรอมันก็ไปเข้าอย่างบ้า <laughs> มันต้องอากาศหนาวแล้วพี่น้องเนาะอืมอืม
ตอนนี้ในสวนแม่ป้าก็อู้อากาศดีดีสู
อืม
เนาะมีโอกาสมาแอลหำป้าก็ได้นะเจ้าโอ้มาแอลสวนแม่ป้าเหมาะ
<laughs> ป้าปิ้งจิ้นกินกะ
ไปปิ้งกินให้กินแต่กัน
<laughs>
ไก่ไม่ป้ากับเป็นเลิกแหวกอยู่เลย
ไก่พื้นเมืองเหรอ แซวแซวแซวเนาะ ปลูกอย่างบ่เคยได้กินนะจิกเนาะต้องกางมุ้งแหละอืม
อิ่มแล้วนี่อิ่มแล้วนี่โฮโฮแล้วนี่ คนเท่าอ่ะ โฮก็อิ่มละ อืมอืม
โอ้อิ่มดีแท้ไปหมดถ้วย
อุ่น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 มาก
อืม มาแต่ไหน
รสชาติกำลังดีคนในอย่างหูยากับข้าวลำแต่ลำว่า
อืม
อืม <laughs> วุจิ
ถูกต้อง โต๊ะไว้พี่น้อง เดี๋ยวผมมีไหยาคีบเพื่อเฮาเนาะต้องโต๊ะไว้ล้ำโอ
ล้ำ ล้ำมาล้ำก็ต้องบอกล้ำนะเจ้า
้ อืม
อืม
ล้ำขนาดแล้วป้าเอ้ยล้ำแต่ล้ำหว่าวเฮ้ย
เวลาอู้สำเนียงให้มันมีความจริงใจหน่อย
<laughs> แต่มันล้ำแต่น่ะพี่น้อง นี่เฮาโอ้ตลกตลกบ่ได้เนาะ
อืม
เรื่องล้ำนี่มันล้ำแต่เจ้าพี่น้องอืม
แล้วมันบ่ลื่นลื่นลึกๆด้วยเจ้า
อืมบ่มื่นเนาะมันหอมเนาะ
บ่มื่นอืม อืม
อือหือ
อ่ากำกันละล้ำ
อือหื
วันนี้เป็นวันที่กินได้น่ะนี่
อ อืม
ตั้งแต่ทำคลิปมารู้สึกว่าวันเนี้ยนี่
เปิ้งใจล่ะ
เปิ้งใจขนาด
อืม
โอ้ป้าบ่ได้กินเจะอี้มาเป็นหิมสิบปีกันนี่ผักปังจะเนี่ย
ผักปังบ้านเขานี่นะ
อืมแต่กะ
พี่น้อง
หม้อแกง
เงี้ยพี่น้องเงี้ย
อืมหม้อแกงหม้อแกง อืมอืม
เงี้ยหัวได้หญิงป้ากันได้หญิงป้าเงี้ยเหมือนใครได้อะ เดี๋ยวผมกำกับป้ากำสุดท้ายแล้วอิ่มแล้วนี่ ป้าอิ่มมาแหละ
อิ่มมันกะเหลือตัวจีนนี่บ่พอเนี่ย
เดี๋ยวเราจิ้นคุณค่านี่ยาคนอย่างนี้เด้
อ๋อ อืมเสียงปลาลื่นน้ำมึกเนาะมะเนาะ
อร่อย เหมาะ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 
มะ
ทดน้ำคำนี้พี่น้อง
อืม
อือหือ มาแต่มาว่าจะแถมกันแถมกัน
แถมแหละ
อืมมันส้มมะอะ ส้มมะขูดหอมมะขูดอะ
รสชาติกำลังดีอะป้าว่าโหล้ำแต่ล้ำว่า
อือหือ เหมาะเจ้านะ
อืม นึกถึงกับเก่ากำหลังนึกถึงตอนล้อมวงกินข้าวกันตุ้มยุ่มกับปีกับน้องพ่อแม่เนาะ
อร่อย อืมอืม อืม
น่ะแกงผักปังนะเจ้า
เป็นไงเจ้าแกงผักปังได้หญิงเป้านี่
ล้ำกับเจ้าอ๋
อืม ข้าเจ้าก็ว่าอันเนาะพี่น้องเนาะแกงผักปังปลาโลนี่นะเจ้าข้าเจ้าก็ว่าเหมาะล้ำ
อ
เปิงใจนะเจ้าพี่น้องเจ้าถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ channel ครัวป้าป้านะเจ้าพี่น้องป้ากันใหม่คลิปหน้าเจ้าสวัสดีเจ้า